อู้อู้ อู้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  สวัสดียามเช้าครับท่านผู้ชม เช้านี้ก็พามาดูบ่วงดักหนูเหมือนเดิมนะครับ คืนนี้ก็ มาดูก็ไม่โดนนะครับ คืนนี้ก็ ลูดไปหลายหลังแต่ไม่โดนครับ หลังแรกก็ไม่โดนแล้ว ดูขุยหากินครับ ขุยเขา มันอยู่ข้างในนี่ครับ ขุยเขา ไม่โดน ไม่โดนไม่วิ่งอะไรเลย เงียบกริบครับ เงียบกริบเงียบกริบ เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้ผมมาดูนะมัน ชนอยู่หลังหนึ่งนะครับตรงนี้ ชนบิดไปเลย เดี๋ยวยังไง ขอตัวเก็บบ่วงก่อนนะครับ ถ้ามีผลงานเดี๋ยวถ่ายได้รับชมกันครับ ครับท่านผู้ชม หมายเมื่อกี้นี้ก็ ลูดไปโอ้หลายหลังครับ มันไม่ลูดหรอกมันชน มันชนออก มันใส่บ่วงจะ เล็กไปหรือเปล่าหรือยังไง ชนออกหมดเลย ชนออกข้างๆแล้วก็วิ่งไป ไม่ยอมเข้าไปใน บ่วง เรามาดู หมายอีกสองหมายครับ ข้างหน้าเนี่ย แล้วก็ข้างล่างนู่น ตรงนี้ก็ชนดีมากครับเมื่อคืนนี้ ชนเกือบทุกหลัง ชนเหมือนที่ผมว่าชนออก ไม่ยอมโดน ให้รู้ว่า คืนนี้มันจะโดนหรือเปล่าเช้านี้ เมื่อคืนนี้ก็ชนออกชนออกเกือบทุกหลังเลย ใส่ไว้ตรงนี้ก็ เกินครึ่งแล้วยามมาดูมา ไม่วิ่งแล้วครับ ดูหน่อยท่านผู้ชมหลังนี้ มันจะเข้ารูมันครับ เข้ารูมัน เข้ารูเลยไอ้น้อง โอ้ใสสวยครับท่านผู้ชม ดีที่มันอยู่ยางขาดแล้ว ท่านผู้ชม โอ้ เนี่ย ดีที่มันยังอยู่ครับ ยางมันขาดแล้ว ท่านผู้ชม สวยครับ แต้มนะครับ หมานหมาน หมาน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  หมานแล้วครับท่านผู้ชม ครับ เดี๋ยวยังขอเก็บก่อนนะครับ ไปลุ้นกันต่อครับท่านผู้ชม ดูขวยนะครับ ใหม่ๆทั้งนั้นเลยครับ ใหม่ๆเลย แต่ไม่ค่อยจะโดน ไม่วิ่งมาเลยตรงนี้ ตรงนี้ก็ไม่วิ่งมา ฮะ ไปลุ้นกันต่อครับท่านผู้ชม ไม้ก็ยังได้ตัวอยู่ ยังพอมีผลงานให้ได้รับชมกันอยู่นะครับ ก็บ่วงก็ใกล้จะหมดแล้วล่ะ เหลือไม่เยอะแล้ว เหลืออยู่ตรงหมายนี้แล้วก็หมาย ตรงนู้นครับหมายตรงนู้น ตรงนี้ก็ไม่วิ่ง ตรงนี้ไม่รู้ว่ามันจะเหลือตัวไหม ทางมันเก่า ไม่โดนสักหลัง หลังสุดท้ายแล้ว ตรงนี้ เดี๋ยวไปลุ้นตรงนู้นกันต่อนะครับ ตรงนู้น โอ้โห โดนครับท่านผู้ชมของใหญ่ของใหญ่ ของใหญ่หรือเปล่ายังไง จัด กล้องก่อนครับท่านผู้ชม อู้อู้ อู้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  อ่า มาเลยครับท่านผู้ชม โดนจนได้ครับใส่สวยๆครับให้รู้เห็นไหม อ๋อ หนึ่งแต้มครับท่านผู้ชม ไอ้งามๆนึกว่าจะไม่โดนแล้ว ขนาดทำบ่วงเล็กๆมันยังโดนไปถึงขามัน เอาหมานแล้วครับท่านผู้ชมหมานแล้วเอานี้ สองแต้มแล้วครับ เก็บกันครับ หลังนี้ดีดครับท่านผู้ชม โอ้โห ดีดไปได้ยังไง ไม่โดนครับ น่าจะหนูเล็ก อืม ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับครับท่านผู้ชม ก็นี่เลยครับผลงาน ไซส์ กำลังงามครับ สองแต้มครับท่านผู้ชม บ่วงเจ็ดสิบหลังได้มาสองตัว นะครับ บ่วง มัน ไม่โดนครับ มันชนออก ชนออกไปหมดเลยตั้งหลายหลังตั้งมันก็เป็นสิบเนาะ ชนออกครับ ก็เลยสองตัว ที่ติด ครับไซส์เดียวกันเลย ไซส์เดียวกันเลยนะครับ เอาท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ได้ไปสองแต้มนะครับ ก็ไซส์สวยๆนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสนะครับอาจจะมาซ้ำใหม่นะครับเพราะว่าหมายล่าสุดที่ได้ตัวล่าสุดตัวที่สองเนี่ย ผมใส่ไปไม่ถึงสิบหลังนะครับ ไม่ถึงสิบหลังครับ ผมใส่ไปเพราะเพราะว่าใส่ ทางทุ่งนาทางนู้นทางหลังมาก่อนนะครับ ใส่ตามคันนานะครับเพราะว่าหนูมันอยู่ในคันนาครับ อยู่ใน คันนาที่มีหญ้าคาที่มี ต้นหญ้าคาอยู่นะครับรอยกัดรอยอะไรเต็มเลย นะครับกัดแต่ว่ามันไม่ไม่วิ่งตามร่องคันนานะครับมันวิ่งตรงกลางคันนาเลย นะครับอยู่ในกลางคันนาเลยนะครับ หนู ก็เดี๋ยวมีโอกาสไว้ วันหลังนะครับ มีโอกาสเดี๋ยวจะมาซ้ำใหม่นะครับหมายนี้ ก็ ถือว่า หนูเยอะอยู่นะครับแต่ว่ามัน ไม่ติดแค่นั้นเอง เดี๋ยวยังไงก็มาแก้มือความหมานไม่มีนะครับวันนี้ความหมานมีแค่สองแต้ม <laughs> ได้วันละตัวสองตัว นี่แหละครับ ก็ ไม่ได้วันละเป็นสิบเหมือนเขานะไม่รู้ว่าจะ ใส่ยังไงครับแต่ ตามที่ผมใส่ที่เคยใส่ดูนะครับถ้ามันถ้ามันวิ่งถ้ามันเข้าหัวเนี่ยยังไงก็ไม่รอดนะครับถ้ามันเข้าหัว นะครับแต่ถ้ามันตัวเล็กมันก็จะลูดไปแต่ถ้ามันตัวพอดีบ่วงเรา ยังไงมันก็ไม่รอดนะครับ ที่มันรอดเพราะว่ามันมันมันฉลาดขึ้นนะครับ ฉลาดมันก็ ผลักบ่วงออกไปชนบ่วงชนบ่วงให้ออกจากทางเดินมันแล้วมันก็วิ่งไป นะครับ มันไม่เข้าไปในบ่วงนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไป ก่อนที่เราจากกัน ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ กลับ ไปทำงานต่อครับสวัสดีครับ สุดยอดครับ